มันพลือลาวัน แรกแกเคลียดส่งเซ็งส่งเซ็งมันพลือ เบื่อเลย เซ็ง ปีไม่ ปีนี้ปีที่แล้วปีแล้วก่อนปีแล้วก่อนนู้ ไม่ว่าได้ไปไหนกับเขาเลย อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดมั้งเอออยู่แต่ข้างเล่นอยู่แต่ใจกล้าอยู่แต่ริมตองไม่ว่าได้ไปต่างจังหวัดกับเขาเลย ตั้งแต่โควิดนู้ โควิดรอบหนึ่งรอบสองรอบสาม นี่มัดโควิดแล้วกูก็ไม่ว่าได้ไปไหนกับเขา อยู่แต่แถวนี้ เอา แล้วปันเพื่อแกไม่ไปอ่ะไม่เพื่อเวิร์บ นู่นจะได้ไปไหนสักทีกับ พลอยรถเพื่อนแน่เลย เพื่อนพารถไปเที่ยวไหนถึงเราพลอยไปกันได้ไปไหนได้ รถ รู้ไม่ซื้อเขาจะขั้นล่ะตั้งมีแหละ แต่ว่าถ้าทอนมาถึงก็มาได้ดาวรถได้ละกัน แต่พอดาวถึงนี่เอาเบียร์ในใส่มันแล้วล่ะ เออ เบียร์ใส่มันก็หมด ไม่มี พอดาวรถมาสักคันปลายแดงเอาไม่เบียร์ใส่มันเอา ยังต้องกินนู่นกินนี่ต้องจ่ายต้องจ่ายนู่นนี่นั่นแล้วล่ะ ไม่รู้เอาไหนเวทนาลำบาก เบื่อจังแล้วนี่อยากภูเก็ตก็ไม่ว่เคยได้ไปอยากไปเที่ยวภูเก็ตสักทีไม่จะรู้หน้าตาอยู่หรือภูเก็ต จริงๆไม่ฮอกแล้วกูไม่ย้อนได้ไปสักที นี่จะถูก รางวัลที่หนึ่งสักทีนะ ถือว่าอะไรตังเหรอ ก็มอนได้เจอไหมมันต้องซื้อกับข้าวต้องซื้อเออื่นนู้ สมมุตินะถ้าสมมุติว่ากูถูกรางวัลที่หนึ่ง สักร้อยล้าน แล้วกูเจอรถเบนซ์ป้ายแดงแปรเปิดประทุนแล้วกูแค่บ่ายใจจริงกูไปไม่ถูกจังหวัดเลยภาคใต้เนี่ย แล้วกูสร้างบ้าน จ่ายอาด ให้กิ๊กคนลังคนลังคนลัง เออ แล้วกูเจอรถไอ้กิ๊กคนกันคนกัน ถึงถึงเจอสร้างบ้านนักสามสิบล้านให้เมียหลวง กับโลกอยู่กัน สร้างหลังสามสิบล้านเอาเย่ทำไปเลยเออ ให้เมียหลวงกับลูกอยู่กันในบายแล้วซื้อรถให้เมียหลวงตั้งห้าคัน อือ ในในบ้านเมียหลวงนี่มีสระว่ายน้ำ มีความอำอำนวยความสบายสะดวกสบายมีครบหมด ลูกบายเมียบายฉันเหลือพ่อไปชาติไม่ต้องให้เลือดไรบานแดดรถแดดพ่อไปหมด เอ้า แล้วไม่ได้ของเหรอ จุดเจีย แล้วสมมุตินี่ไม่ใช่เรื่องจริง ไม่ใช่ได้ของไรได้ของไรเราสมมุติไม่ใช่เรื่องจริงที่นี่มันสมมุติ